ลงมาได้แล้ว เปิดไอ้ให้คันน้องให้หน่อยดิ จะเอาของ กุญแจไว้ไหนอะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเอาเองนะ
เก็บดินเก็บอะไร
ใครเขาจะเปิดก็
แต่ อาบน้ำมันไม่ต้องมีของเข้าไป โอ้เหี้ยเลย
ว่าแต่คนอื่นมันก็เหี้ยเหมือนกันนะ
ไม่มีมันไม่มีใครเลยเงินเหี้ย
แล้วคนที่เหี้ยกว่าไม่ใช่มึงเหรอ
โอ้ พอแล้ว พูดแล้ว
แล้วมึงก็อย่าพูดดิ มึงเป็นคนเริ่มพูดก่อนนะ
ไม่น่าเจอ
ก็บอกว่าจะกลับกี่โมงก็ยังเฉยอีกอะ
มึงไม่น่าเจอ หน้าด้านเลยดูดู
ไม่เกี่ยวเข้ามาได้ยังก็อยู่
กูไม่ให้มึงแน่มึงจำคำกูไว้เลยทีนี้ มึงมียาไปหาเอา
ก็มันอยู่ที่ว่าใครทำแบบนี้ก่อน
กูไม่ต้องพูดหรอก
ก็หมดของแม่ไปแล้ว
ไม่ใครจะรับของมึงได้เป็นแบบเนี้ย เขาทำกันแบบนี้หรอวะ ฮะ มึงจะไปไหนก็ไปเลยป่ะ
ก็ถ้าก้อนหนึ่งคือจบ
มึงไปไหนก็ไปไป
ก็บอกแล้ว
โคตรเบื่อที่ไหนโอ้ยิ่งทำ ทุกวันเลยยิ่งเบื่อยิ่ง เบื่อมาอาเลยต้องทำจังหวะแบบเนี้ย มันไม่มีใครรับมึงได้หรอก
ก็ถามแล้วว่าตอนแรกว่าจะกลับไม่เย็นแล้วนี่มันกี่โมงแล้วอ่ะ
มึงไม่มีใครรับมึงได้หรอกมึงก็แดกเหล้าแล้วมึงก็เป็นอย่างเงี้ยพอแดกเบียร์ไปแล้วอ่ะ
ไม่เกี่ยวก็ถามแล้วว่าจะกลับกี่โมงก็ยังไปดื่มเบียร์
แล้วมึงแดกหรือเปล่าเบียร์มึงก็นั่งยืนกินอยู่มึงไม่เห็นพูด
ก็ถามว่าจะกลับไหมก็ยังไปสั่งเบียร์
มึงอย่าเลย
เอาแล้วให้พี่บัวไปซื้อเบียร์ทำไมอ่ะ
มันได้ซื้อที่ไหนหรอ
ซื้อ
มันก็เอามาจากในรถอ่ะ
เอาแล้วตอนนั้นไปให้พี่บัวเขาไปเอาน้ำแข็งมาทำไม ถ้าคิดจะกลับแล้วอ่ะจะทำกับข้าวอ่ะ
แล้วมึงได้ทำไหมกูถามมึงดิ
เราแทนที่จะกลับแล้วได้กินข้าวอ่ะ
มึงก็สั่งแต่แดกอยู่ไปเนี่ยมึงอ่ะ มันไม่เจริญหรอกวะมึงไงแต่เอ้ย
ไม่เกี่ยวอ่ะ ก็ตอนแรกว่าจะกลับเย็น
พอไม่ต้องพูด กูไม่อยากฟัง
ก็ไม่ต้องพูดดิ
แล้วต่อไปคีย์การ์ดที่เกิดมึงไม่ต้องจับของกู มึงจำไว้ มึงโดนตบแน่มึง
มาแล้วอย่าตอน
ทำอีกไปเนี่ย มึงเคยดูนะจริงๆนะกูพูดแล้วนะ มันหลายครั้งแล้วมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวมึงอะ มึงจำไว้เลย มึงไม่ต้องมาถ่ายกูหรอก
ไม่ใช่คนแบบนี้แต่ไม่เคยเจอใครแล้ว
นี่นี่ มึงมาถ่ายทำไม
เจ็บนะใครได้ช่วยด้วยค่ะเขาทำร้ายแตงอ่ะ
ฮะ ฮะ มึงหยุดเลยนะมึงจะเจ็บตัวไง
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ฮะ นิสัยอะมึงอะมึงเป็นคนนิสัยแบบนี้ไง
เธอตีแตงทำไมอ่ะ
แล้วมึงทำไมมึงทำอะไรทำไม ฮะ
ทำอะไร
เดี๋ยวกูทุบแม่งทิ้งเลยนะหืม
ถ้าของแตงเทของแตงไม่มีหรอก